สวัสดีครับ TeeHuay Channel อาร์เซนอลแฟนคลับครับผม วันนี้วันเสาร์ครับที่ 27 มกราคมครับ 2566 ครับแหม อากาศดีนะก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับนะเห็นอากาศดีๆอย่างนี้ใครอย่านึกว่าหมอกนะยังคงมี PM อยู่นะครับแม้ว่าจะเบาบางลงไปแล้วนะก็ ต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพกันด้วยครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับTeeHuayด้วยละกันนะครับก็เมื่อคืนนี้นะครับช่วงเย็นเย็นบ่ายเย็นๆค่ำๆก็มี breaking news นะครับก็ เป็นข่าวที่ถือว่าสั่นสะเทือนใช้คำว่าสั่นสะเทือนได้ไหม <laughs> หรือว่าเป็นข่าวใหญ่แล้วกันนะครับแล้วก็เป็นข่าวที่สร้างความ อะไรอาวรณ์เนี่ย <laughs> อะไรอาวรณ์นะครับสร้างความ อาจจะใช้คำว่าตกใจเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเมื่อ อย่างที่บอกครับในโลกทุกอย่างเมื่อมีพบก็ต้องมีจากมีขาวมีดำ <laughs> มีรักมีเกลียดนะแล้วก็สำคัญเมื่อมีพบก็ต้องมีจากจริงๆครับสำหรับยอดบรมกุนซือครับระดับ masterpiece ครับเจอเก้นคล็อปนะครับกุนซือของ ลิเวอร์พูลนะครับประกาศอย่างเป็นทางการเป็น official แล้วอย่างแน่นอนว่า สิ้นสุดฤดูกาลแข่งขันนี้นะครับ 23-24 เจอเก้นคล็อปจะ ไม่อยู่ในตำแหน่งของผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลต่อไปเดี๋ยวมีรายละเอียดมาให้ฟังกันนะครับก็ขายของก่อนนะเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับบูมดีแนกครับเม็ดฟูแดงที่ทำให้ปรับสภาพสมดุลของร่างกายครับช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นดูแลอวัยวะภายในให้ดีจากภายในสู่ภายนอกนี่ <laughs> นะแหมคิดได้ไงวะนะครับก็ดื่มง่ายๆแหละ เม็ดหนึ่งก็ลงน้ำเลยทำเป็นน้ำเย็นก็ได้น้ำอุณหภูมิปกติก็ได้นะครับรอให้ละลายแล้วก็จัดไปเลย ไม่ดีจริงไม่กินมา2 ปีแล้ว พูดเลยกินมา2 ปีแล้วนะคิดดู2 ปีเป็นปริมาณเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่ 620 บาท ส่งทั่วไทยครับ ดูแลตัวเองนะด้วยจำนวนเงินเล็กน้อยดีกว่าต้องไปหาหมอแล้วต้องใช้เงินมากๆนะขอบอกนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับ จากจำนวนแมตช์317 แมตช์ครับชนะ199ครับเสมอ74แล้วก็แพ้เพียงแค่44ได้1แชมป์พรีเมียร์ลีกครับนี่คือสถิติของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกล้วนๆนะไม่เกี่ยวกับถ้วยอื่นนะครับ317 แมตช์ครับชนะไป199นะสำหรับเจอเก้นคล็อปนะครับก็เมื่อวานนี้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าสิ้นสุดฤดูกาลนี้ครับเขาต้องแยกทางจากกับสโมสรลิเวอร์พูลแน่นอนนะ เจอเก้นนอร์แบร์ตคล็อปครับหมอนอร์แบร์ตคล็อปเป็นชาวสตุ๊ตการ์ดนะครับปีนี้ก็อายุ56 56 เองเหรอวะ 56 เองเหรอใกล้TeeHuayเลยนะเป็นชาวสตุ๊ตการ์ดครับแล้วก็ เคย คุมทีมนะหลายทีมนะเคยเล่นให้กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับวิตเลียเซนเดอร์เกนนะครับลอสไวท์แฟรงก์เฟิร์ตนะแล้วก็มาจับทีมอ่ะจับเป็น ผู้จัดการทีมเมื่อปี 2001 คุมไมล์05นี่ในเยอรมันนะครับบุนเดสลีกา ไมล์แต่ตอนนั้นถือว่าเป็นน้องเล็กๆนะเป็นทีมที่เพิ่งกำลังเจริญเติบโตนะในไมล์05ก่อนที่จะมาโด่งดังสุดขีดครับในปี 2008 ถึง 2015 มาคุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเสือเหลืองของ บุนเดสลีกาซึ่งต่อกรกับบาเยิร์นมิวนิกอย่างโอ้โหสุดมันจริงๆนะช่วงเจอเก้นคล็อปเนี่ยโอ้บาเยิร์นนี่ลำบากลำบนมาก เพราะว่าดอร์ทมุนด์เก่งต้องใช้คำว่าเก่งเก่งแบบต่อเนื่องนะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยก็จะมี มีออตโตเลฮาเกนใช่ไหมมีอะไรนะอีกคนนึงอ่ะ อะไรนะ กุนซือที่เขาเก่งๆอ่ะนะครับแล้วก็จนมาถึงเจอเก้นคล็อปครับจนในที่สุดครับปี 2015 เนี่ย ปี 2015 เป็นข่าวใหญ่เลยนะครับเป็นผู้ปลุกชีวิตถ้าเผื่อ เป๊ป กัวร์ดิโอล่ามาชุบชีวิตให้แมนซิตี้กลายเป็นยักษ์ใหญ่ของยุโรปครับเจอเก้นคล็อปก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่เข้ามาปลุกให้กับหงแดงลิเวอร์พูลกลับมามีชีวิตกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในยุคของเจอเก้นคล็อปนี่เองครับในปี 2015 นะโอ้โหก็ถือว่า ลิเวอร์พูลได้กุนซือที่ดีมากๆแล้วก็กลายเป็นระดับ masterpiece จริงๆครับผลงานคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรมากเอาเป็นว่าโคตรเก่ง <laughs> เราในฐานะคนทำช่องในฐานะฟุตบอลครับถ้ามีโค้ชเก่งๆมีคนที่เก่งๆเก่งทั้งในสนามเก่งทั้งนอกสนามนะบุคลิกอะไรต่างๆถ้าดีเนี่ยผมเป็นคนที่ชื่นชมจริงๆนะครับอย่างเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเนี่ยเราก็มีความรู้สึกชื่นชมแม่งเก่งเว้ยนะถึงแม้ว่าอาจจะมีการซื้อตัวได้แบบดั่งใจนึกบ้างนะครับแต่ว่า ก็ต้องถือว่ายอมรับฝีมือแหละบางคนเข้ามาอยู่ทีมใหญ่ๆนะบางคนอยู่มาทีมใหญ่ๆทีมเงินถุงเงินถังแล้วก็ไปไม่เป็นท่านะหกเขมรตีลังกาหลายคนเราก็อย่างที่เห็น <laughs> อย่างเชลซี <laughs> ขออนุญาตแตะนะโอ้โหเงินถุงเงินถังแต่กุนซือเข้ามาแล้วเป็นไงล้มระเนระนาดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเก่งจริงๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำทีมให้ประสบความสำเร็จได้นะครับในรายของเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาเนี่ยโอ้โห ต้องถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงทั้งรูปแบบการเล่นปลุก เหล่าวิญญาณของนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับ ทั้งในเรื่องของ รูปแบบการเล่นเรื่องของการคว้านักเตะต่างๆเข้ามาถือว่าเจอร์เก้นคล็อปเป็นระดับบรมครูเลยเอางี้ดีกว่านะเขาคุมมาอยู่270แมตช์ครับชนะ109นะคุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับตั้งแต่ ปี 08 จนถึง 2015 319 แมตช์นะครับแล้วก็คุมลิเวอร์พูล นะคุมลิเวอร์พูลมาเนี่ย นับถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมานี้เองนะสถิติตอนนี้ที่รวบรวมมาได้ถึงประมาณ 25 พฤศจิกา ทุกถ้วยนะครับทุกแมตช์เลยลงไปทั้งหมด 451 แมตช์ครับแล้วก็ชนะไป 273 แต่ถ้าเผื่อแยกเป็นสถิติที่อย่างที่บอกของเฉพาะในพรีเมียร์ลีกอ่ะก็ประมาณ 317 แมตช์ครับ 199 ชนะนะก็ถือว่าคุมทีมได้เยอะมากพี่แกคุมทีมมา ร่วมพันกว่านัดแล้วอ่ะทั้ง3สโมสรนะครับมาดูเกียรติประวัติคร่าวๆของพี่เจอร์เก้นคล็อปมั่งนะครับในบุนเดสลีกาเนี่ยเป็นแชมป์บุนเดสลีกาปี 2010 2011 แล้วก็ 2011 2012 2 ปีติดเลยเล่นเอาบาเยิร์นหงายท้องในช่วงนั้นนะครับนำดอร์ทมุนด์เป็นแชมป์บุนเดสลีกาเป็นแชมป์ DFB โพคาครับก็คือ FA ครับของเยอรมันปี 2011 2012 2013 2014 2014 2015 คิดดูแล้วกันนะเป็นDFL Super Cup ปี 2013 และ 2014 นะเป็นแชมป์เป็นรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับของดอร์ทมุนด์นะตอนนั้นก็แพ้บาเยิร์นไปในปี 2012 2013 มาถึงลิเวอร์พูลครับเป็นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ 2019 2020 เป็นแชมป์ในรอบ โอ้โห20 ปีใช่ไหม20 หรือ 30 ปีโอ้นานอ่ะโอ้โหทำให้แบบกลายเป็น หงแดงกลับมาคืนชีพเลยนะครับเป็นแชมป์เอฟเอครับปี 2021-2022 ครับแชมป์บอลคาราบาวครับ 2021-2022 รองเป็นรองแชมป์ 2015-2016 เป็น FA ครับคอมพิวเตอร์คิว 2022 เป็นรองแชมป์นะ รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2017-2018 แล้วก็ 2021 2020 2021 22 นะครับโอ้โหก็ถือว่าแล้วก็เป็นแชมป์ด้วยนะเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยเป็นแชมป์สโมสรโลกด้วยครับโอ้ฟีฟ่าเวิลด์คัพกับ 2019 นะแล้วก็ ยูโรปาลีกก็เข้าถึงรอบรองชนะเลิศครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเป็นแชมป์เมื่อปี 2018 แล้วก็ 2019 นะตอนนั้นชนะสเปอร์ป่ะน่าจะใช่นะ <laughs> แล้วก็เป็นรองแชมป์2ครั้งเพราะนั้นพี่แกเข้าชิงมา3หนแล้วสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับได้แชมป์ปี 2018-19 เป็นรองแชมป์ 2017-2018 แล้วก็รองแชมป์ปี 2021-2022 เพราะนั้นโอ้โหพี่แกเข้าชิง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หลายครั้งก็ถือว่าเป็นขาประจำของ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันสำหรับลิเวอร์พูลก็ทำให้ผลงานเห็นไหมมีรายได้มีอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยสำหรับ ตัวของลิเวอร์พูลเองแล้วก็ตัวของเจอร์เก้นคล็อปครับ ผลงานส่วนตัวครับเป็นผู้จัดการแห่งชาติเป็นยอดเยี่ยมของเยอรมันเลยปี 2011 2012 แล้วก็ 2019 นะแล้วก็เป็นผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมของยูฟ่า 2019-2020 นะครับ แล้วก็เป็นผู้จัดการยอดเยี่ยมโดยสหพันธ์ประวัติศาสตร์ของฟุตบอลนานาชาติปี 2019 ครับเป็นผู้จัดการยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกปี 2019-20 แล้วก็ 2021-22 รางวัล BBC Sport ครับจากสถานีโทรทัศน์และ Personality of the Year สาขาผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมครับปี 2020 รางวัลผู้จัดการยอดเยี่ยมโดย World Soccer ที่เป็นนิตยสารระดับโลกเลยในโลกฟุตบอลครับปี 2019 เป็นผู้จัดการยอดเยี่ยมโดยนิตยสารอันส์มอนเดียนะครับของเยอรมันปี 2019 ครับโอ้โห ถือว่า ได้รับผลงานส่วนตัวนะเป็นบุคคลที่ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของ ลิเวอร์พูลไปแล้วอ่ะรองจากบิลแชงลี่รองจากบ๊อบเพสลีย์นะครับจนกระทั่งมาถึง รายของเจอร์เก้นคล็อปเลยเพราะว่า เป็นกุนซือที่ทำให้คว้าแชมป์แล้วมีอยู่ปีหนึ่งคว้าแชมป์โอ้โห4แชมป์ใช่ไหม <laughs> หล่อเลยนะครับก็ อยู่กันมานานปี 2015 จนถึงปี 2023-24 นี่ก็ประมาณ 8 ปีนะครับก็ถือว่าจบเส้นทางผมจริงคล็อปน่าจะวางมือไปตั้งแต่ตอนที่ ได้ครบหมดแล้วนะแต่ว่า เขาเองอยากจะวางรากฐานนะครับอยากจะ ทำอะไรต่อเนื่องอยากจะป้องกันแชมป์อะไรประมาณนี้แล้วก็ อยู่มาถึงปัจจุบันนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ ลิเวอร์พูลเองครับก็กำลังเป็นจ่าฝูง ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็ลองดูว่าเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้แล้วเนี่ย จะไปถึงตรงจุดไหนสำหรับเจอร์เกนคล็อปครับคนดีๆมีฝีมือก็เวลาจะไปเราก็รู้สึกมีความอะไรนะก็เข้ามาสร้างสีสันให้กับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหลายคนบอกว่าเข้ามาเป็นก้างขวางคออะไรโอเคมันก็เป็นเรื่อง ของเส้นทางนะครับแต่ว่าเมื่อดูถึงความเก่งเมื่อดูถึง คุณภาพของโค้ชคนนึงเนี่ยที่โหเข้ามาแล้วสร้างเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แล้วก็มาสามารถต่อกรกับแมนซิตี้ได้อะไรได้เนี่ยก็ถือว่า เจอร์เกนคล็อปก็ยอดเยี่ยมคนหนึ่งในสายตาของผมเลยนะครับก็ลองดูแล้วกันว่าเส้นทางของเจอร์เกนคล็อปมีหลายกระแสว่าอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือเปล่า นะครับแต่ก็มีอีกหลายกระแสว่าจะไปสเปนไหมโอ้อันนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อแหละว่าเส้นทางของพี่เจอร์เกนคล็อปจะไปไหนหรือมีงานใหญ่รออยู่สำหรับทีมเชฟเยอรมันหรือเปล่าโอ้โห นี่แหละครับมันทำให้หลายกระแสเนี่ย กำลังจับตามองในกรณีที่เขาให้สัมภาษณ์อย่างนี้แล้วนะครับเป็น official แล้วแสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจบสิ้นแล้วจบสิ้นคืออะไร เมื่อเจอร์เก้นคล็อปประกาศวางมือนั่นแสดงว่าเขามีตัวตายตัวแทนแล้วนึกออกป่ะ มันจะไม่เกิดช่องว่างไงไม่ใช่ว่าโอ๊ยพอจบฤดูกาลแล้วลิเวอร์พูลต้องมาหากุนซือใหม่ผมว่าไม่ใช่แล้ว แสดงว่า ลิเวอร์พูลต้องได้ผู้จัดการใหม่เรียบร้อยแล้วแล้วคนนั้นจะเป็นใคร <laughs> จะเป็นใครเหรอ โอ้โหตอนนี้ก็มีหลายกระแสนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจะเป็นคนดังจากเยอรมันอีกคนหรือเปล่าเป็นคนสเปนที่ไปดังอยู่เยอรมันหรือเปล่าจะเป็นเพื่อนซี้ของพี่มิเกลอาร์เตต้าใช่หรือไม่โอ้โหตอนนี้ก็ลองแหมมันหลายกระแสเหลือเกินนะครับนักข่าวไปถามผมขอพูดถึงชาบี้อลองโซแล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้ทำหน้าที่เป็นกุนซือของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเดี๋ยวคืนนี้จะเตะกับโบรุสเซียมอนเช่นกัตบัตนะพอมีข่าวนี้มาปั้งเนี่ยผู้สื่อข่าวไปถามชาบี้อลองโซทันทีเลยบอกว่าคุณรู้ข่าว Klopp ไปยังบอกรู้แล้ว แล้วก็เขาคาดการณ์นะว่าคุณจะกลับจะไปเป็นกุนซือของลิเวอร์พูลคนต่อไปใช่เปล่า พี่ชาบี้อลองโซครับแม่งตอบคล้ายๆกับพี่มิเกลอาร์เตต้าเลยคือถามอย่างตอบอย่าง <laughs> เขาบอกว่าไงป่ะผู้สื่อข่าวถามว่าเนี่ยมีข่าวว่าคุณจะเป็นกุนซือคนต่อไปของลิเวอร์พูลใช่ไหมอลองโซบอกว่าไงบอกวันเนี้ย ผมอ่ะ ให้ความสำคัญในนัดที่เราจะเจอกับเบิร์นเช่นกัตบัตมากกว่าครับ แค่นี้จริงๆ <laughs> ไม่ตอบไม่อะไรเนาะแต่สื่อคาดการณ์ว่าจะเป็นเขาไหม เพราะว่า DNA นะ DNA ของลิเวอร์พูลก็ใช่ครับอยู่ตอนอาชาบี้อลองโซอยู่ลิเวอร์พูลก็โอ้โหถือว่าทำผลงานได้ดีเป็นขวัญใจนะเวลาไปก็จากกันได้ดีแล้วก็ตอนนี้เป็นผลงานมีผลงานในการคุมทีมได้ดีเยี่ยมด้วยก็เลยทำให้หลายกระแสเนี่ยโอ้โห หรือเปล่าจะกลับมาเจอกับพี่มิเกลอาร์เตต้าในพรีเมียร์ลีกหรือเปล่าจะมาเปิดศึกดาร์บี้แมตช์แห่งแคว้นบาสนะครับเพราะทั้งสองคนเป็นคนจากแคว้นบาสนั่นแหละเป็นก็มีข่าวหลายกระแสแต่ว่ามันก็เป็นการคาดการณ์แต่อย่าลืมครับมั่นใจว่าขณะนี้ลิเวอร์พูลได้กุนซือใหม่แล้วแน่นอนเพราะนั้นจะไม่ประกาศออกมาแต่จะเป็นใครทุกคนจะต้อง ให้เกียรติสโมสรเดิมอยู่นะไม่ว่าใครที่รับตำแหน่งได้อะไรคงจะต้องไม่พูดถึงครับนู่นแหละจบสิ้นฤดูกาลเมื่อไหร่ เราจะรู้ทันทีว่าใครนะครับแต่หลายคนก็การคาดการณ์กันนู่นนี่นั่นนะก็ <laughs> ถือว่าสนุกไปแล้วกันนะครับ เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยพูดง่ายคือตอนนี้ ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยกุนซือที่จะหมดสัญญาในฤดูกาลหน้านี่เยอะนะ มิเกลอาร์เตต้าครับจบสัญญาปี 2025 ครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็จบพร้อมกันเลยปี 2025 เอริกเทนฮาก 2025 แต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า <laughs> นะครับไม่รู้เหมือนกันมาริซิโอ โปเชตติโน่ก็ 2025 ครับพี่เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยความจริงสัญญาของพี่เขาจะจบปี 2026 นะแต่ว่าขอจบก่อนลุงแองครับแองปอเตเกสคูกรูก็หมด 2021 นี่คือกุนซือที่จะหมด สัญญาภายในไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ที่ผมเล่าข่าวให้ฟังจำได้ไหมเมื่อวานนี้หรือเมื่อก่อนนี้ผมบอกว่า สโมสรอาร์เซนอลประกาศปิดสนามปิดการทัวร์ไว2 วันปกติก็จะเปิดยาวๆใช่ไหมแต่ว่า มีอยู่2 วันที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการปิดสนามก่อนเพื่อจะทำกิจกรรมอะไรบางอย่างภายในครับที่เราคาดการณ์ว่าจะเป็นนักเตะใหม่หรือเปล่าหรือจะเป็นการต่อสัญญาไหมมันก็มีข่าวแพร่มาว่า พี่มิเกลเดต้าน่าจะได้รับการต่อสัญญาไปแล้วนะข่าวแพร่มาอย่างนี้นะก็ต้องทุ้งดีว่าที่วันนั้นที่ปิดสนามเพราะว่าสิ่งนี้หรือเปล่า ได้กับมีการต่อสัญญาหรือจะเป็นต่อสัญญาของพี่เบนไว้อะไรเงี้ย ทุกคนก็กำลังจับตามองแต่ข่าวตอนนี้ก็คือออกมาเลยว่า มีข่าวว่าอาร์เซนอลกำลังจะจับพี่มิเกลอาร์เตต้าต่อสัญญาซึ่งผมคิดว่าพอข่าวออกมาแบบนี้แสดงว่าเขาทำมาเรียบร้อยแล้ว เหมือนกรณีที่เปิดตัวพี่ คลายฮาวเวตจำได้ไหมเปิดตัวพี่ข้าวดิคันไลท์เปิดตัวในไลน์ยูริเดเบอร์ทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำมาก่อนแล้วแล้วถึง media จะออกมาทีหลังและข่าวจะออกมาทีหลังก็เลยมีข่าวว่าเอ๊ะพี่ต้าได้ต่อสัญญาไปแล้วหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเราก็ต้องตามดูนะมันก็ต้องรอความชัดเจนแต่ข่าวมันไม่มาอย่างนี้ก็ต้อง ไปอย่างนั้นเหมือนกันก็ถ้าต่อก็ดี นะ <laughs> ครับต่อก็ดีนะใครมาก็โอเคแหละอย่างที่บอกครับ เราเป็นแฟนของทีมเราจริงๆแต่ว่าเมื่อมีคนเก่งอะไรมาก็ขออนุญาตพูดถึงละกันผมคิดว่าเราหลายๆคนในเนี้ย นะครับก็คงมีความชื่นชอบเจอร์เก้นคล็อปแหละเพราะว่าเขาทำให้ลิเวอร์พูลเป็นยักษ์หลับจากยักษ์หลับกลายเป็นหงแดงที่แบบโอ้โหกลับมามีชีวิตชีวาจนกระทั่งถึงฤดูกาลนี้นะครับก็ถือว่าเจอร์เก้นคล็อปเป็นคนหนึ่งเลยที่ มีคุณอเนกอนันต์ ไม่แพ้อาร์แซนเวนเกอร์ของเราของป๋าเราแต่ป๋าเราอาจจะอยู่นานหน่อยป๋าเราอาจจะวางรากฐานอะไรมาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าด้วยความสำเร็จที่ห่างหายมานานและเจอร์เก้นคล็อปเป็นคนที่ปลุกให้ลิเวอร์พูลกลับมาอีกครั้งก็คงจะกลายเป็นบุรุษเป็นบุคคลของลิเวอร์พูลต่อไปอีกนานเท่านานสำหรับเจอร์เก้นคล็อปนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตพูดถึงละกันนะ ในรายของ FA ครับเมื่อคืนครับสเปอร์เรียบร้อย <laughs> ท็อตแนมฮอตสเปอร์เรียบร้อยครับเจอแมนซิตี้นะโอ้โหโดยทานาเก้ยิงในทีบาเหมือนกันนะ80กว่าครับก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสเปอร์นะครับ ในการแข่งขันฟุตบอล FA ครับ เมื่อคืนนี้เตะกันเยอะครับเชลซีก็ไม่ทำอะไรแอสตันวิลล่าไม่ได้นะ เชลซีทำอะไรแอสตันวิลล่าไม่ได้เสมอกับแอสตันวิลล่าไป 0-0 นะครับแล้วก็ตัวของนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เสมอ ออกไปเสมอบริสตอลซิตี้ 0-0 เหมือนกันนะครับเชฟฟิลด์เวนเดย์เล่นในบ้านครับเจอกับโคเวนตี้โอ้อดีตทีมเก่านะเชฟฟิลด์เวนเดย์นี่นกเขาแมวนะแล้วก็เจอ โคเวนตี้นี่เขาใช้คำว่าช้างกระทืบโลง <laughs> ไม่รู้เป็นช้างกระทืบโลงตรงไหนนะก็เสมอกันไป1-1ครับแล้วก็สเปอร์แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-1คืนนี้โอ้โหคืนนี้เยอะเลย นะคืนนี้ก็มีทั้งทีมใหญ่ก็คือเอเวอร์ตันจะลงกับลูตันนะครับแล้วก็ กลางคืนคู่ดึกเลยเนี่ยคู่ดึกก็จะมีในลายของ ฟูแล่มเจอนิวคาสเซิลนะครับนี่พรีเมียร์ลีกเจอกันเองแล้วก็ วันพรุ่งนี้ก็จะมีคู่บิ๊ก2คู่ก็คือลิเวอร์พูลจะเตะแล้วก็แมนยูจะเตะนะครับเดี๋ยวค่อยตามกันแล้วกันส่วนอาร์เซนอล ตกรอบไปแล้ว <laughs> ตกรอบไปแล้วได้พักนะให้เขาเตะไปเราพักไงนะเพราะเรารู้นักเตะเราเจ็บนะฟอร์มกำลังกระท่อนกระแท่งขอพักก่อนพักจากดูไบมาเสร็จเตะมาหนึ่งปิ้งมาพักต่ออีก7วัน <laughs> ได้พักขนาดนี้ถ้าผลงานไม่ดีขึ้นก็ตัวใครตัวมันนะครับพี่ <laughs> โอเคนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับTeeHuay Channel อาร์เซนอลแฟนคลับด้วยนะครับเนี่ยขอดื่มอีกทีนึง วันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดี พี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ <laughs>